สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Newcastle United Thailand วันนี้สโมสรมีการเปิดตัวนะครับ Alexander Isak ที่ย้ายมาจากเรียลโซซิดัดนะครับในสัญญา หก ปีนะครับ ค่าตัวน่าจะประมาณ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็อีซัคนั้นจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ นะครับ อเล็กซานเดอร์ อิซัคกล่าวว่าฉันดีใจมากที่ได้มาที่นี่นะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉัน แต่มันเป็นการตัดสินใจที่ฉันมีความสุขมากจริงๆ นิวคาสเซิลเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม และมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ฉันคิดว่าใครๆก็อยากมาเล่นที่นี่ ที่นี่มีแฟนๆที่น่าทึ่ง พวกเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจมาที่นี่ และรวมไปถึงโครงการของสโมสรด้วย ซึ่งเป็นโครงการที่ฉันเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริง ผมต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนิวคาสเซิล ผมคิดว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้น่าดึงดูดใจ และผมก็ต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่นี่ เอ็ดดี้ฮาวนะครับบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากที่อเล็กซานเดอร์เลือกเข้ามาที่นิวคาสเซิล เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์โดดเด่น มีความสามารถมีส่วนสำคัญต่อทีมอย่างมาก มีเทคนิคที่ดี ด้วยการผสมผสานคุณลักษณะที่จะเสริมเข้าระบบของเรา เขาอยู่ในวัยที่ยอดเยี่ยมและจะเติบโตไปพร้อมกับสโมสรแห่งนี้ ฉันอยากขอบคุณเจ้าของสโมสร คณะผู้บริหารที่นำตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาที่นิวคาสเซิล เราทุกคนดีใจที่มีเขาเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสโมสร